สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 แฟนเพจ Facebook นางแมวสวาทนั้นเนี่ยนะครับได้มีการโพสต์ข้อมูลบอกว่าโดนซะแล้วเจี๊ยบอมรัตน์เจ้าแม่จอมปั่นขยันสร้างความแตกแยกโดนบล็อก Facebook สละขำจนท้องแข็งแล้วก็ใส่แฮชแท็ก เจี๊ยบก้าวไกลแฮชแท็กนางแมวสวาทนะครับแล้วก็ มีภาพประกอบด้วยนะฮะบอกว่า เจ้าแม่ fake news โดนแบน Facebook แล้วก็เป็นภาพของเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลซึ่งในภาพตรงนั้นเนี่ยนะครับพบว่า เจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์นะฮะบอกว่าถูกบล็อกหลายรอบคาดว่าจะถูกปิดถาวร ชวนกดติดตาม Facebook สำรองตามลิงก์นี้ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ผมก็เลยเข้าไปดูความเคลื่อนไหวบน เพจ Facebook ของ เจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับซึ่ง เป็นเพจอย่างเป็นทางการ เพจนี้เนี่ยนะฮะมีคนกดไลค์อยู่ 110,500 กว่าคน มีคนติดตามอยู่ 128,300 กว่าคน นะครับ ก็พบว่าความเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ที่เจี๊ยบโพสต์บน Facebook นั้นก็คือเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2564 เวลาตอน 20:57 น.โพสต์นั้น ก็คือว่าจากนี้ต้องมาลุ้นว่าจะออกหมายจับฆาตกรหรือคนถ่ายคลิป แล้วก็แฮชแท็กปฏิรูปตำรวจนั่นคือเป็นโพสต์สุดท้ายที่เจี๊ยบอมรัตน์นั้นเนี่ยนะฮะ มีการโพสต์เอาไว้บน Facebook นะฮะ แล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ จาก โพสต์ของเจี๊ยบอีกเลย นั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่ Facebook นั้นเนี่ยนะครับได้มีการแบนเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุล ออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าจะแบนเป็นเวลากี่วันหรือว่าจะโดนปิดถาวรอย่างที่เจี๊ยบนั้นได้แจ้งเอาไว้บน Twitter ก็ติดตามดูแล้วกันนะฮะเพราะว่าเธอคนนี้ที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่า ใช้ Facebook นั้นเนี่ยเป็นสื่อในการที่จะ สื่อสารสร้างความ แตกแยกให้กับสังคมพอสมควร นะครับคราวนี้ก็ต้องมาดูว่า Facebook นั้นจะใช้เรื่องของข้อกำหนดมาตรฐานชุมชนจัดการกับทางด้านอมรัตน์โชคประมิตรกุลได้ขนาดไหนอย่างไรตามกันต่อแล้วกันนะครับอย่างที่นางแมวสวาทบอกนะฮะว่า เจ้าแม่จอมปั่นขยันสร้างความแตกแยกนั้นโดนบล็อก Facebook ซะแล้วครับ